สมุนไพรบำบัดอาการปัสสาวะบ่อย phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องสมุนไพรพาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรในครัวเจ้า ที่หั่นอยู่นี่ก็คือกะเพราแดงเนาะ กะเพราแดงนั้นจะมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรมากกว่ากะเพราขาวเจ้า ถ้าเราจะเอามาเป็นสมุนไพรเพื่อที่จะรักษาเยียวยาโรคภัยต่างๆในร่างกาย เออเน้นกะเพราแดงนะเจ้าเน้อ พัดเน้นหลายรอบเนาะเวลาถ่ายกะเพราเนี่ย ถ้าบ่มีกะเพราแดงบ่เป็นหยังเจ้า เอากะเพราขาวก็ได้ แต่ถ้าเลือกได้คือเป็นกะเพราแดงเนาะ สำหรับวันนี้ท่านใดที่มีอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะบ่ค่อยอยู่ กลางค่ำกลางคืนเนี่ย ลุกขึ้นปัสสาวะหลายรอบเจ้า บางคืนนั้นแทบจะ อ่า บ่ค่อยได้หลับเลยเนาะ หลับบ่เต็มที่เจ้า หลับยิบหลับยอบ เพราะว่าต้องลุกมาเข้าห้องน้ำปวดท้อง ปัสสาวะบ่อยๆ วันนี้สมุนไพรกะเพราแดงเจ้าคุณผู้ชมช่วยท่านได้ เราจะใช้กะเพราแดงทั้งต้นนี่เลยเจ้า หรือว่ากะเพราขาวก็ได้ถ้าหาบ่ได้เนาะ ใช้กะเพราขาวก็ได้เจ้า กะเพราทั้งต้นเลยเจ้า เอาทั้งรากทั้งต้น เอาทุกส่วนของเปิ้นเนอร์ จากนั้นก็ตัด ล้างให้สะอาดก่อนเจ้า ล้างให้สะอาดแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ สักสองกำมือนะเจ้าเนอร์ ใส่น้ำให้ท่วม ท่วมสมุนไพรเลยเจ้า ท่วมกะเพราเลย จากนั้นก็ต้มเคี่ยวไปจนให้เหลือกึ่งหนึ่ง เฮาใส่น้ำ แล้วก็ต้มเคี่ยวให้เหลือครึ่งหนึ่งของน้ำที่เฮาใส่เนาะ ให้ดื่มเช้าหนึ่งแก้ว เย็นหนึ่งแก้ว ต่อกินตอนอุ่นๆนะเจ้า ทุกครั้งที่กินก็ให้อุ่นสมุนไพรยาเหี่ยก่อนเนาะ อาการปัสสาวะบ่อย บ่ช้าบ่นานก็จะหายแล้วเจ้า สูตรนี้เป็นสมุนไพรพื้นบ้านหลายๆท่านมีอาการแบบนี้โดยเฉพาะผู้สูงวัยเนาะ มักจะมีอาการแบบนี้เจ้า ท่านหญิงมักจะพบ ประสบกับปัญหาแบบนี้เสมอ ยิ่งท่านที่ อ่า เจอปัญหารถติดต้องอยู่ในรถนานๆ กั้นปัสสาวะไว้มันนานๆเมินๆเนี่ย จะปวดกระยิบกระยอบเจ้า คล้ายๆกับว่าเป็นปัสสาวะอักเสบ ท่อปัสสาวะอักเสบเนาะ ลองใช้สมุนไพรใบกะเพราเนี่ยเจ้า ทำอย่างที่พัดว่าเนาะ บ่เมินมานานเจ้า จะค่อยๆทุเลาดีขึ้นแล้วก็หายไปเลยเจ้า สูตรนี้ฝากบอกต่อกันไปตัวเน้อ สูตรสมุนไพรพื้นบ้านเจ้า